แต่แดงแต่แดงแต่แดงนี่ฝรั่งสายพันธุ์หงเป่าสือน่ากินไหมบอกเลยนะ อร่อยมากโบเอ็งดูดิ
อืมอร่อย
เอาซื้อมาตรงนี้ทีมตัวมา อ่ะผ่าใส่จานค่ะผ่าใส่จานค่ะ แม่ขา1 กิโล125 บาทจัดส่งฟรีค่าส่งไม่ต้องจ่ายนะแม่ดูนะเนี่ยฝรั่งสายพันธุ์หงเป่าสือลูกค้า อร่อยมาก อ่ะหาให้ดูอีกลูกหนึ่ง
ชื่นใจ
บอกเลยนะมันดีทุกลูกโบเอ้ย
อือหือ
โบลูกนี้กรอบ
พี่คือสีมันชมพูมากเลยเนาะ
ดูนะลูกค้า แต่แดงแต่แดงแต่แดงนี่ลูกนี้ถ้าแบบนี้มันจะสุก แม่แบบนี้เนื้ออร่อยมากแบบนี้เนื้อกรอบนะแม่ค้าหนูขายไปเลยโหลูกค้า1 กิโลพิมพ์รหัส125ค่าส่งไม่ต้องจ่ายวันนี้ส่งฟรี อร่อยไหมโบ
อร่อยมาก
อุ้ยฝรั่งน่ากินมากเหรอโบ125ใครจะรับไหมคะ มี100 กิโล